ເມືອຫາ
อ๋อ
ປາກເຊພຸ້ນເນາະ ເພາະວ່າເຈມກໍຊິລົງມາຫຼິ້ນ ປາກເຊ
ໃຜລົງ story ວະ
ໃຫ້ລົງ
ແລ້ວກໍກຽມສີອັນນັ້ນເນາະ
ເອີວ່າຕອນຈະໄປສາກແບັດ
ກຽມຊິອອກໄປກິນເຂົ້າຕໍ່ຢູ່ຫັ້ນທີ່ເຈມ ເວົ້າຄື ຊິແຊບ ເຈີກັນ ກິນເຂົ້າ ນີ້ລົດໃໝ່ທີ່ເຈມນີ້ບໍ່ນີ້ລົດໃໝ່ນີ້ທີ່ເຈມຂັບເອງຊ່ວງນີ້ຂັບເອງຊ່ວງນີ້
ໂອເຄຂອບໃຈ ເນາະ ເຈີກັນ
ໂອ້ຄືມາເປັນຕາຮັກເອົາໃຫ້ ຂໍ
ສະບາຍ ດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ມາຖ່າຍເພງໃໝ່ໂສພະນາ Channel ເນາະແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊື່ເພງອີສັງໃດເກັບໄວ້ເປັນຄວາມລັບຊະມາກັບເຈມເນາະເພາະນັ້ນເອົາຕູ້ລຳໂພງໄປສາກແຫຼະ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍເນາະ
ມື້ນີ້ມື້ນີ້ເພິ່ນເອົາຕູ້ລຳໂພງໄປສາກແລ້ວຈັກໜ່ອຍເຮົາຈັ່ງຊິຖ່າຍເນາະເຮົາຍັງປະກອບອຸປະກອບອຸປະກອນຢູ່ເນາະເຮົາຍັງ ຊິ
ໂອ້ ກະເປົາຄັກເວີຍ
ແລ້ວຈັ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະແຕ່ວ່າເພງນີ້ເປັນເປັນຄວາມລັບ
ກະເປົາ ເຊຍมี่
ປິດບັງ ໄວ້ຈັກໜ່ອຍເຮົາຈັ່ງຊິຖ້າໂສພະນາເອົາຕູ້ລຳໂພງມາຢູ່
เบิ่งวิวเนาะ
ວ່າໄປສາກກັບກູດເນາະໄປສາກມັນເບິດແບັດມາຖ່າຍຢູ່ຄົວຢູ່ບໍ່ຜ່າບັນຍາກາດຢູ່ໜ້າໄກ່ເອີຢູ່ໜ້າໄກ່ວ່າຢູ່ຍົມມະລາດເນາະ
<laughs> กาย
ຄຳມ່ວນຄຳມ່ວນເຫັນບໍ່ທາງຫຼັງທາງຫຼັງເມືອງນັ້ນກໍງາມດີວິວງາມດີເສຍແຕ່ມັນມີສາຍໄຟເນາະເຮົາວ່າຊິສັ່ງເຂົາຍ້າຍອອກຢູ່ສາຍໄຟດຶງອອກດຶງອອກຄືລົກຫຍ້ານີ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ
คันดกได้นั่นหนังก็ดีเลยเด้
ເຂົາຕ້ອງມາຕັ້ງໃໝ່ຈັກໜ່ອຍເນາະຖ້າພວກເພິ່ນມາກໍຈັ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກບາດໜຶ່ງນີ້ເຮົາຍັງນັ່ງຖ້າຢູ່ຄືຊິ
ไผกินหมี่นี่
ໂດນເຕີບ ຈັກໄປກິນໝີ່ຕົວນີ້ເຮົາເອົາເອົາໝີ່ເຮົາຫ້ອງທ້ອງໄປກ່ອນເນາະຈັກໜ່ອຍເຮົາຈັ່ງເຈີກັນໃໝ່ອີກບາດໜຶ່ງເຮົາຊິເປີດເພງເນາະເຮົາຍ້າຍລົງມາລຸ່ມເນາະຝົນມັນຕົກຖ່າຍຍາກອີ່ຫຼີເຮົາລົງມາລຸ່ມກອງຄົວເຮົາຊະ
ຝົນຕົກກໍເປີດ ແອ
ຝົນຕົກຝົນ ຕົກຢາກໃຫ້ຄົນດູແລເປີດໃຈຫ້າມມາຕໍ່ໝູກກັນອີກ
<laughs> กล่องครัว
ນີ້ເຮົາຂີ່ລົງມາກອງຄົວເນາະນີ້ແຫຼະບັນຍາກາດຢູ່ຍົມມະລາດຄຳມ່ວນເນາະເຢັນເຢັນເຢັນອາກາດເຢັນດີອ້າວເຮົາຈັ່ງຊິເຈີກັນເນາະເພື່ອຈະສຽງເສຍກໍພໍແຫຼະຈັ່ງຖ່າຍອີກວັນໜຶ່ງໃຫ້ເບິ່ງ
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
กูจะให้มันเสยไหลนะมันเสยไหลมันหนักมันตกโหลเฮ็ดเดี๋ยวนี้
นี่กำลังถ่าย เอ็ม วี เนาะวิวงามเลย
มาหน่อย
นกจะลอนเลียนลอนเลียนมาก
เบื่อได้มันหนักถึงบ่อน
<laughs> อันมือสั่นเลยเนาะตากล้อง
เอาเด้อ
ເອົາເຄື່ອງໂຕເກົ່າກັນເລີຍເດີ້ ຄັນມັນຄັນມັນທັນນ່ະ ໂອເຄ ພໍ ພໍ
วิวงามเนาะนี่สั่งพระ
ຍ່າງໄວ້ໄດ້
หน่อยยุดเด้อ
ໂສພະນານານາໂສພະນານານາ อยู่เมืองฟ้ายังมีน้ำฝน อยู่เมืองคนผัดมีนางฟ้า องค์ใดทรงเจ้าลงมาหรือเจ้าตกสวรรค์มา
สู้ยางไหวลายมันบ่ทันหนึ่งหนึ่งนี่
เที่ยวดูได้ตกพวง
เอายางอยู่นี่ดินี่นี่อยู่ที่นี่
ฮะ
อยู่ที่นี่เอานี่หิมนี่เลยได้บ่
คลิปยังนี่กลางเลยแล้ว
จะน้อยเนาะจะน้อยเขาสี
มันบ่เห็นรถอยู่แล้ว
อันนั้นกลับออกมาเนาะ เออยังสิเขาจะสีดี
นี่ครับ
ยังถ่ายอยู่เนาะยังทีมงานยังปรึกษากันอยู่เชียววางเลยกลางทางก็เที่ยวเว้ย
อายุเสียงรถมาปึ๊บก็เข้ารถเอายางปึ๊บเข้าเดียวนะ เอายางตอนนั้น
ยางจะได้จียางจะได้
ยางก็ซื้อนี่แหละยางครับนี่แหละ
ไปส่งอย่างอ่ะ
ไม่ต้องส่ง มูมึง หัวโหลด เอาผมมีอะไรมันรอทางอ่ะโตเบิ้งเบิ้งรถทางเลยเด้อ โตเบิ้งรถเด้อ
โอเคโอเค
ผมมึงจียางไม่ใช่ เอา เอาไหมไหม
ตอนนี้ถ่ายกลางถ่ายเนาะเบิ่งรถ
เอาอยู่มาหนึ่ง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 
ว่าเมื่อคุณเป็นยังวะ พูดเบื้องคุณจะไม่มีซ้ายไม่
เบิ่งพี่เบิ่งพี่
เบื้องพูด
ไอ้โซ่มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
เปิดหน้าไว้เลยเออ
เนาะหลังจากเขาถ่ายเพลงแล้วส่วนหนึ่งเนาะ
ใครแล้วไม่เสือมาเห็นหน้าเอาอีกแล้ว
เพราะว่าสิตัดใส่ได้เล็กน้อยแล้วในสากบัดนี้มีแต่ มี เอฟ ซี ผ่านมาเนาะถ่ายเบื้องเบื้องหันต้องถ่ายหู
โอเคเอาใจไรเนาะ
จะน้อยเนาะเขาจะสิเดินทางออกไปกินข้าว
จะได้เนี่ยเกี่ยงอ่ะ
ของอาหารแซ่บของเพิ่นทางไกลมายมราชนี่แหละไกลมาตลอด จะน้อยเขายังสิย่างไป
บ๊ายบายบายเจอกัน
สิ่งอย่างไม่ใช่
เจอกันจะได้ไปกินข้าวอยู่ จะไปกินข้าวอยู่เนาะ
ผลงานอยู่เด้อ
โอเคใจไร
เพลงใหม่ป่ะนี่ เพลงใหม่ไหม
เพลงใหม่เพลงใหม่ จะน้อยเนาะเขายังสิ ย่างไปกินทายแล้วบางส่วนก็จังสิ เดี๋ยวเจอกันที่หานอาหารสตัดใส่เป็นสอดเป็นสอดเป็นสอดให้เบิ่งแหละ นี่ครับเขาไปกินเขาไปเจอกัน กินเขา นี่รถไม้ที่เจมส์นี่หรอนี่รถไม้เนี่ย ที่เจมส์ครับเองส่วนนี่ครับเองส่วนนี่
เอ้ย
เนาะออกมาหอทานที่เจมส์ว่ามาแวะกินประจำ ทางผ่านบ้านเพื่อนแหละ นี่ ห่านซื้อยังเนาะห่านเลย
ร้านไม่เตียง
ห่านเม็ดห่านฮะบินไปหาเราเลยติ
ร้านไม่เตียง
ห่านเมเตียงเนาะทางผ่าน
ทำเตียง
Okay.
เข้าไปเมืองยมราชเนาะ
แม่นแหละทำเอง
แม่นทำนางแอนอยู่แถวทำนางแอนที่บอกคุกคุก
ทำน้องแอน ก่อนก่อนที่หอทำแอนบ่แม่นบ่
แม่นแหละ
แม่แม่นก็ที่หอทำแอนพอมีเฟอข้าวเปียกยังในแดดแล้วก็
ก่อนที่หอทำแอน
มีอันนั้นนี่เนาะอยู่ไก่ก็พูดเนาะมีมีวิว <laughs> มีวิวมาเบิ่ง
เห็นเห็นพูดตัวนี้แล้วแม่นรวด
เห็นผู้ใหญ่ๆนี่ เพราะว่ามันอยู่ไก่ก็พูดผู้สูงอย่างที่ภูหินปูน ตอนนั้นเราจะยางไปหาทีมงานเขา
โอ้เนาะ อันนี้เนาะทีมงานนะเนาะมาอยู่กันเยอะมา
เอ้าสบายดีไอ้หนึ่ง
โอ้สบายดี
สวัสดี
สบายดีกำลังเห็นเจ้าโอ้ผมว่าแวนนี่ว่าผมผมบอกผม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 เห็นเจ้า
อ๋อสบายดีเลี้ยงเลี้ยงเขามีเอ้ยเลี้ยงเขาเขาเปียกแน่
โอ้แบบงาม งามมีวิวงามคัก
เนาะวิวแบบงามเลยเนาะนางนางกี้ก็เปียกชมวิว
เออ นั่งกิน มีมีผู้ครับ
ป่าดง
ปลาดงพวงไผ่
ป่าไม้
แม่ใหญ่เนาะ จะน้อยทานเบิ่งหน้าตาเมนูเนาะสีหอนมาหอนนี่เมียนนี่มอนี่กินข้าวเปียก อันเด็กหน่อยสองคนกินมี โซกินข้าวกินเฟอเนาะเฟอมักเฟอแห้งมักเพอแห้งมักเพอ
เฟอ มักเฟอ
กินเพอแห้งเจ้าจังเจอกันเจ้าน้อยเราสิเอามาให้หาเราอันแล้วก็เนาะ
มักเผลอ
ฮะไม่ยังไม่ยังบอกไม่บ้างยัง
หืม
กินดินมุกวะ
ลืม
เอาไหมมีมุกมีมุกมีมุก
ผมลืมมุกแล้วผมโทษที
นี่คือ มีกาเล็กสมบูรณ์
กระเด็กสมบูรณ์โฆษณาเอาเลย
โมเมนต์บริโฆษณาที่ซื้อเราเห็น
ซีอิ๊วดำ
กาเล็กสมบูรณ์
เด็กแบบ
สลาก
ฉลาดเด็กสมบูรณ์
นี่ อันนี้นี่สมในนี่น้ำนี่มักหยอกไงนี่
สลากกลม สลากส้ม เป็นยัง
ไม่อยาก
มักหยอกคนอื่น
เป็นยัง
ไม่อยาก
น้ำสมสายสู้สู้เลย
นำสมสู้สู้
น้ำสมสู้
น้ำส้มสู้ๆได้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 
อะไรก็มันสู้สู้ น้ำสมสู้สู้ให้กำลังใจน้ำสมตัวให้กำลังใจน้ำสมสู้สู้ จะหน่อยเนาะจะหน่อยถามเมนูมาซะดีเรื่อยเปื่อยไปเลยเจอกันตอนกินใน
เนี่ยไป
อ๋อแม่นวะนี่แม่นเพิ่มมากินประจำเนาะบ่ปรุงก็ยังกินแสบมึงจะปรุงยังเด้อ
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองปรุงก่อน
นี่คือ ข้าวเปียกเนาะ โซ่ไปปรุงคุณในโซ่ครับอูเบิร์ดนี่เลยโดดอูไปเบิร์ดนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่ใช่
โต๊ะตรงนั้นข้างๆ
มันกินบ่สั่งกระเปียกไหมมันกินไหม
ถ่ายรูปไปได้เบิ่งได้ป่ะนี่
ได้ได้
อ๋อ เอฟ ซี ไทยอะไรเนาะห้อง
ได้ป่ะโอ้ย
โอ้ย
บังเอิญเจอกันอีกละ
น้องเงินเจอเจอ นี่เนาะคือโอ้ถามเบิ่งถามเบิ่งของเฮาเนาะอุ้ยน้ำลายไหล
ภาษาเฮียนอยู่เวียงไซปากเซมันมักฟังเพลงกัน
อัน
ต่อไปน้องทุกคน
เจ้าหน่อยเพิ่นเนาะ มาหอดของเฮานี่มันข้าวเปียก
เนาะ
เอออย่าลืมได้เด้อ
เจ้าหน่อย เจ้าหน่อยไอโซไอโซสิการมักพริกหน่วยนี่ให้เบิ่งเนาะเบิด
เอ้ยอย่าว่าเลย
โอ้กินโซ่เบิดเลย
เลยเนาะสองหน่วยเลยดับเบิลซองแล้ววะ
เอาพักพี่เถอะ
มักน่ากินเบิดเปลือกอยู่นะ
เราจะกินบักนาวเบิดเปลือก
เอา จับไปอยู่ใส่จริงมาตกยุคเปิดทุกอะไรเห็นตลอด ไอ้จนคือ
เมื่อ ฮะ
อ๋อ
ปักเซ่พุ่นเนาะว่าเจมส์สิลงมาหลินปักเซ่
ใครลงสตอรี่วะ
ให้ลง
แล้วก็เกียมสีกันนะเนาะ
เออว่าตอนจะไปสากแบตจะบอก
เกียมสิเอาไปกินข้าวต่ออยู่หันที่เจมส์เว้าคือสิแซ่บ